oneD
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พูดถึงเรื่องโอกาสนะคุณผู้ชมบางคนนี่คือทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมีอาชีพที่ตัวเองรักใช่ไหมแต่พอวันหนึ่งได้มาทำอะไรที่แตกต่างออกไปอย่างเช่นการเป็นนักร้องแล้วมาเป็นนักแสดงคุณผู้ชมเขาก็เจออุปสรรคเยอะอยู่นะคะ
ฮะ โอ้ ครับ
อย่างพี่ดอกอ้อทุ่งทองเนี่ยแหละในละครซิ่นลายโส้ที่เรตติ้งปังมากตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะเพราะมันดราม่าหนักมากคิว
จริง อ่ะก็เนี่ยมีการแย่งลูกไปรับลูกโอ้โดนฟาดโดนทำร้ายโอ
ใช่คือโดนพ้รากลูกกันไปอ่ะคุณผู้ชมคือในเรื่องนะตอนนี้ที่บอกว่ากำลังเข้มข้นเนี่ยนะโดยเฉพาะฉากเมื่อคืน
เนี่ย
เราเห็นฉากนี้กันไปนะคะฉากต่อสู้กับพี่หญิงทิติการกับพี่ดอกอ้อกลางสายฝนเพื่อจะเอาชีวิตรอดไปช่วยเหลือลูกน้อยถ่ายทำเป็นชั่วโมงอ่ะแล้วทั้งคู่อ่ะเล่นเรื่องแรก
ใช่ทั้งคู่เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าฉากที่เราได้เห็นเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆนะแต่ใครจะเชื่อ
โอ้โห
ว่ามันคือการเล่นละครครั้งแรกของทั้งคู่ครับ
คุณผู้ชมเขาล้มลุกคลุกคลานนะฉากนี้เสร็จบอกเลยนะพี่ดอกอ้อสติหลุด ขนาดไหนบอกทีมงานว่าไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวฉันจะเลิกเล่นละครกลางคันฉันไม่เล่นแล้วเพราะว่าไม่เคยเจอความเหนื่อยแบบนี้มาก่อนแต่คุณผู้ชมเรายังคงเห็นบทบาทของพี่เขาต่อแสดงว่าเขายอมเล่นต่อแต่เพราะอะไรถึงฮึดสู้กลับมาเล่นต่อฟังพี่ดอกอ้อเลยค่ะ
ฮะ
เหนื่อยมากขึ้นรถกลับมาถ่ายฉากนั้นจับรถมาเฮ้ยไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตไม่เคยลำบากขนาดนี้ดำนาเกี่ยวข้าวยังไม่เหนื่อยเท่ากับแสดงนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราแบบท้อใจอ่ะน้ำตาไหลพรากออกมาแล้วแบบลูกสาวน้องต้าที่มาด้วยอะค่ะน้องเขาก็ขับรถไม่เป็นแล้วก็แม่หนูสงสารแม่มากเลยหนูเข้าใจแม่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยกดกระจกลงถามพี่หยงที่พ่อพี่เขาเป็น PR พี่หยงหนูขอลาออกได้ไหมทันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเราท้อมากอ่ะด้วยความที่เราเหนื่อยแบบอุ้ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยที่มองกลับมาว่าเฮ้ยทำไมถึงฮึดสู้ขึ้นมาบอกว่ามองเห็นหน้าผู้จัดคือวันที่เราไปแคสอะแล้วเรามองเห็นหน้าพี่กล้วยเฮ้ยพี่กล้วยเขาเลือกเราแล้วอะแล้วบทนี้เขาก็น่าจะประชุมแล้วดูทุกอย่างที่มันน่าจะเหมาะสมมากที่สุดแล้วเขาให้โอกาสเราเราท้อไม่ได้นะเราต้องทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด
ต่อให้เป็นนักแสดงที่แบบเคยเล่นมานะกับบทอย่างเงี้ยยากมากพี่ดอกอ้อเองไม่ได้เป็นนักแสดงที่มีประสบการณ์เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ยากกับแกทีเดียวแต่ว่าแกก็ทุ่มเทนะคุกขี้ดินไปโอ้โหสารพัดค่ะเดี๋ยวจะต้องเห็นภาพแกอีกเยอะอะที่ลำบากลำบนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเห็นภาพอีกเยอะที่ลำบากเพราะว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดมากรุ่งอรุณล่าสุดนี่คือเป็นบ้าไปแล้ว
ครับ เสียสติเลยอ่ะ
โดนมาเยอะอ่ะคุณเพราะฉะนั้นรอติดตามซิ่นลายโส้ได้นะคุณผู้ชมคืนนี้
ใช่
1 ทุ่มตรงสนุกกันต่อค่ะ
ใช่ครับ